ตำหยังก่อนนี่สู่กินน่ะ
ตำสูนให้ผัว
ตำสูนให้ผัว ตำหอยแครงสูตรสวนให้ผัว โอ้ สูนให้ผัว <laughs> นี่ เอาบักถั่วลงไปนี่ก็ตำให้มันแหลกนี่
แม่นหยัง
เบิ่งไว้เนี่ย เฮ็ดเป็นบ่
ใส่อารมณ์เนาะ มันจะได้กินบ่มื้อนี้ หัว
ตายแต่ศูนย์
ศูนย์เลยตัว <coughs> เฮ้ย โอ้ สิมากัดเขียวกัดค้างหยังอีนอนนอกบ่มาแลงนี่หัว มันจะได้กินบ่ มันศูนย์กักแถบบัดนี้
บ่ได้กินยังไง ตำอยู่ในครกดู
พอแล้ว ตำอีหยังกระดอกกระเดียที่มันบ่แม่นตำ
มันคนละทาง โอ้ย
โอ้ย มันบ่แม่นแบบนี้
เอาหยังใส่อีก
อู้ เสียสูตรเบิด ตำกินเองโลด
เอามาเฮ็ด เดี๋ยวมาเฮ็ด
บ่ บ่ มันผิดสูตรข่อยแล้ว มันบ่ได้ มันสูตรไผสูตรมัน อย่ามาผิดสูตรบ่ได้
โอ้ย สูตรข่อยนี่ สูตรข่อยนี่เฮ็ดจังซี่นี่
เออ เอา ใส่เข้าไป
เอาลงไป
เฮ้ย
อย่าไปใส่หลาย ขี้สิเหี่ย เอาว่า
ใส่อยู่บ่น้ำตาลน่ะ
ใส่เฮ็ดหยัง ข่อยบ่แม่นสูตรข่อย
เออ เอา ใส่ก็บ่ใส่
นัวผงนัวรสปานนั้น
บ่แซ่บ เจ้านอนนอกอีก คนละห้องอีก มื้อแลงนี่ บ่แซ่บ
น้ำไปปั๊บ นั่นล่ะ บักนาวอย่าเพิ่งใส่
เอา เอา เอา
เห็นบ่ เอา โอ้ เฮ็ดบ่เป็นดอก เอามาตำมาเจ้า
บ่ได้ มันผิดสูตรแล้ว อุ้ย กูบอก
ข่อยเฮ็ดบ่เป็น โอ้ย
ไผบอกมาตำบักถั่วข่อยเสียศูนย์แบบนี้
เอามันสิตายอยู่บ่ ถามบักถั่วเสียศูนย์ซื่อๆ บ่ได้ เอาแบบแรกๆ เลยตัว
บ่
เอาใส่หยังวะนี่
ใส่บักนาว บักนาวใส่แล้วบ่ อุ้ย มันนี่ มันนี่ อุ้ย
อีมันผิดสูตรผิด
ตาลบ่ใส่เห็นบ่
เออ ใส่หลายๆ
หลับตาไว้
มันสิเป็นเบาหวาน
อุ้ย เป็นเบาหวาน
โอ้ย เบาหวานถามหากูแล้วเนาะ บาดเนาะ เบาหวานนี่
บ่แซ่บ บ่แซ่บ บอกเลยมื้อนี้บ่แซ่บ
โอ้ ภาษาบักถั่วผิดรูปบ่ซื่อก็สิบ่แซ่บซะบ่
บ่ นิดเดียวก็บ่ได้ มันคือสูตร
โอ้ ตามด้วยน้ำปลาร้า
เจ้าบอกว่าไหนบ่ชอบกินก็ใส่ใบบักนาวน่ะ
บักนาวก็บ่ได้ใส่แล้ว ปาดไว้ซื่อ
โอ้ย ผมนี่ก็เลยไปเทศหามสิกินเห็ดอยู่
เออ ตัดออกโลด ถ้ากินเห็ดนั่นล่ะ
โอ้ มันสูนแท้
เอา เอา
มีดนี่ก็บ่เข้า มีดย่านผัว
เอา แม่บ้านนี่ยังฝนมีดก็บ่เป็น ขี้ร้ายท้ายปีเขาว่า เอา ใส่ลงไป
นิดเดียวพอ มันสิเค็ม
ปาด น้ำตาลกูว่าเป็นหอบ มันสิบ่เค็มพะนะ มีแต่มันสิหวานเดี๋ยวเจียวเร็วนะนี่
บ่ มันเจียว
โอ้ย เค็มซะเนาะ เค็มซะเนาะ
เจ้ามาเบิ่ง บ่มีหอดน้ำ
หยัง
ใส่น้ำอยู่ไส น้ำอยู่ไส มาซิม อุ้ย ได้อยู่
ว่าเอา คือว่าผิดสูตร คือว่าผิดสูตร
ได้ ได้ ได้
เอา ปาดลงไป บักนาว ปาดลงไป มึงจะฮู้จักส้ม ท้องเสียได้ไหม
เสียไปไสแล้วนี่
เสียไปไสก็สิเสียนี่ล่ะ
เสียก็ไปโรงพักเนาะ ตามหาท้องเสีย
มันมีมุกตลก เขาเอิ้นตำหยังไง ที่ตำหยังก่อนนี่สู้กินน่ะ
ตำสูนให้ผัว ตำสูนให้ผัว
ตำสูนให้ผัว ตำหอยแครงสูตรสวนให้ผัว โอ้ สูนให้ผัว <laughs> สวนให้ผัวพะนะ เอา ลองเบิ่งฝีมือสาววาปี
อย่ามาเว้า
สิขี้ไหลหรือว่าท้องดีก็ถ้ารับติดตามชมนะครับพี่น้อง เอาคน คน โอ้ ตำบักหุ่งมาร้านนี้เขาคนตรงสิ
มาซิม
ใส่ ใส่ ใส่กันนะ โอ้ พุ่นน่ะ ตำหอยแครง
เจ้าว่าสูตรอีหยัง
สูตรขี้ไหล ตายแล้ว ห้องน้ำว่าอีกคือได้ทำงานมื้อนี้ละ บักพริกกับพ่อบักพริก เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดบาด เบิ่งหน้าผู้เฮ็ด เทิงเบเทิงนี่
มาเจมส์เนี่ยมาจม
แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง
สูตร
หน่วยแรกบ่ได้ก็หน่วยสอง หน่วยสามอีก โอ้ แซ่บ
นอนนี่ล่ะ ว่าจริงใจ แบบนี้บ่มีเทื่อหน้าดอก เทื่อนี้เทื่อเดียว
แซ่บครับ อยากให้ท่านได้ลองฝีมือท่านครับ กิน กินครับ มา ส่งเครื่อง มึงจะฮู้รสชาติความแซ่บ ไม่ อ้าปาก
บ่
อ้าปาก
เจ้าอย่า
อ้าปาก แซ่บพี่น้อง แซ่บคือเก่า แซ่บ แซ่บเลย